ทะเลเพลิง ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งบุคคลซ่อนเร้นกระทำในความมืดแห่งราตรีกาล จะถูกเปิดเผยอย่างชัดเจนในกลางวัน คำกล่าวในที่ลับจะกลายเป็นคำสนทนาสามัญโดยไม่รู้ตัว กรรมอันเราปิดบังไว้ในมุมบ้านของเรา จะมีผู้กู่ตะโกนบอกกันในถนนวันพรุ่งนี้ โดยนัยเดียวกันนี้ ภูตผีแห่งความมืดก็ได้เปิดเผยความประสงค์ของการพบปะระหว่างสังฆราชบูโลสคาลิฟกับฟาริสเอฟฟันดีคารามี และการสนทนาระหว่างคนทั้งสองได้ถูกถ่ายทอดไปทั่วทั้งตำบล จนมาเข้าหูของข้าพเจ้า การปรึกษาหารือระหว่างสังฆราชบูโลสคาลิฟกับฟาริสเอฟฟันดีในคืนวันนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัญหาของคนยากจน หรือของหญิงม่ายหรือเด็กกำพร้า ความประสงค์สำคัญในการส่งรถส่วนตัวของท่านสังฆราช ไปรับฟาริสเอฟฟันดีนั้น คือการหมั้นระหว่างเซลมากับหลานของท่านสังฆราช ชื่อมานซัวเบคาลิฟ เซลมาเป็นลูกคนเดียวของฟาริสเอฟฟันดีผู้มั่งคั่ง ท่านสังฆราชจึงเลือกเซลมา มิใช่โดยความงามหรือวิญญาณอันทรงคุณธรรมของเธอ แต่เพราะเงินของบิดาของเธอ ซึ่งเป็นเครื่องประกันว่ามันซัวเบจะมั่งคั่งขึ้น และทำให้เขาเป็นคนสำคัญ หัวหน้าศาสนิกในตะวันออก ไม่พึงพอใจเพียงลาภสักการะของตนเท่านั้น แต่จะต้องพยายามทำให้ญาติพี่น้องทุกคนของตนได้อำนาจวาสนาและกดขี่ปกครองผู้คนด้วย อำนาจวาสนาของเจ้าครองนครถ่ายทอดไปสู่บุตรชายคนโตตามหลักการสืบสันตติวงศ์ แต่ความยิ่งใหญ่ของหัวหน้าศาสนิกแพร่เชื้อตลอดถึงพี่น้องและหลาน โดยเหตุฉะนี้สังฆราชคริสต์และอิหมัมมุสลิมกับพราหมณ์จึงเป็นดังสัตว์เลื้อยคลานแห่งทะเล ซึ่งจับเหยื่อของตนด้วยก้ามหรือหนวดมากมาย และดูดกินเลือดด้วยปากหลายปาก เมื่อท่านสังฆราชเรียกร้องให้เซลมารับมั่นหลานชายของเขา คำตอบประการเดียวที่เขาได้รับจากคุณพ่อของเธอก็คือความเงียบกริบและน้ำตา เพราะเขาไม่สามารถจะสูญเสียบุตรสาวไป วิญญาณของบุคคลใดก็ตามย่อมสั่นสะเทือน เมื่อถูกแยกจากบุตรสาวคนเดียวของตน ซึ่งได้ฟูมฟักจนถึงวัยสาว ความเศร้าของพ่อแม่ในการแต่งงานของลูกสาวเท่ากับความสุขของเขาในการแต่งงานของลูกชาย ทั้งนี้เพราะลูกชายนำสมาชิกใหม่มาสู่ครอบครัว แต่สำหรับลูกสาวนั้นเมื่อเธอแต่งงานเธอก็จากไป ฟาริส เอฟฟันดีจำเป็นต้องยอมตามคำเรียกร้องของท่านสังฆราช เพราะท่านรู้จักหลานชายของท่านสังฆราชดี ว่าเป็นคนมีพิษสง เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ความชั่วร้าย และคดโกงเพียงใด ในเลบานอนนั้นไม่มีชาวคริสต์คนใดที่ขัดขืนสังฆราชของตน แล้วยังคงดำรงฐานะในสังคมอยู่ด้วยดี ไม่มีบุคคลใดดื้อดึงต่อหัวหน้าศาสนาของตน แล้วยังคงรักษาชื่อเสียงของตนไว้ได้ ดวงตาไม่อาจขัดขืนปลายหอกได้ โดยไม่ถูกแทงทะลุ และอุ้งมือไม่อาจรับคมดาบไว้ได้ โดยไม่ถูกตัดขาด สมมุติว่าฟาริสเอฟฟันดีขัดขืนและปฏิเสธความต้องการของท่านสังฆราช ชื่อเสียงของเซลมาจะย่อยยับ และนามของเธอจะมีมลทินด้วยสิ่งโสโครกจากริมฝีปากและลิ้น สำหรับหมาจิ้งจอกนั้น พวงองุ่นซึ่งสูงเกินเอื้อมย่อมมีรสเปรี้ยว โดยฉะนี้ชะตากรรมได้จับกุมเซลมาและฉุดกระชากลากเธอเข้าสู่ทิวแถวของหญิงตะวันออกผู้น่าสมเพชดังเช่นทาส และดังนี้เองที่วิญญาณอันทรงศักดิ์ได้ตกลงสู่กับดัก หลังจากได้โผบินอย่างเสรีด้วยปีกขาวแห่งความรัก ในห้วงเวหาอันอาบด้วยแสงเดือนและกรุ่นด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ ในบางประเทศนั้น ความมั่งคั่งของพ่อแม่เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ระทมของลูกๆ กำปั่นใหญ่และแข็งแรงซึ่งพ่อและแม่ร่วมกันใช้รักษาสมบัติของตนนั้น ได้กลายมาเป็นที่คุมขังอันแคบและมืดสำหรับทายาทของตนเอง เทพเจ้าเงินตราซึ่งคนทั้งหลายกราบไหว้บูชาได้กลายเป็นอสุรกายซึ่งลงทัณฑ์จิตวิญญาณและพิฆาตดวงใจ เซลมาคารามีเป็นหญิงคนหนึ่งในจำนวนมากมายที่เป็นเหยื่อของความมั่งคั่งของพ่อแม่ และความโลภของเจ้าบ่าว ถ้าคุณพ่อของเธอมิใช่คนร่ำรวยแล้ว เซลมาก็คงจะยังมีชีวิตอย่างผาสุกตลอดทุกวันนี้ สัปดาห์หนึ่งผ่านไป ความรักของเซลมาเป็นเครื่องกล่อมใจประการเดียวของข้าพเจ้า มันบรรเลงเพลงแห่งความสุขเกษมให้ข้าพเจ้าฟังในยามราตรี และปลุกให้ข้าพเจ้าตื่นขึ้นณรุ่งอรุณ เพื่อเปิดเผยความหมายของชีวิต และความลับของธรรมชาติ มันเป็นความรักแห่งสวรรค์อันปราศจากความหึงหวง เอิบอิ่ม และไม่เป็นอันตรายต่อวิญญาณ มันเป็นความผูกพันอันลึกซึ้ง ซึ่งอาบรดดวงวิญญาณไว้ในความพึงพอใจ เป็นความหิวอันลึกต่อความรัก เมื่อได้สมปรารถนาแล้ว เติมเต็มให้ดวงวิญญาณไพบูลย์ เป็นความอ่อนหวานละมุนละไม ซึ่งสร้างความหวังโดยไม่ทำให้วิญญาณกระสับกระส่าย เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นสวงสวรรค์ และแปรชีวิตให้เป็นความฝันอันหวานล้ำและงดงามในยามเช้า เมื่อข้าพเจ้าเดินอยู่ในท้องทุ่ง ข้าพเจ้าได้เห็นเครื่องหมายของนิรันดรภาวะในการตื่นขึ้นของธรรมชาติ และเมื่อข้าพเจ้านั่งที่ชายฝั่งทะเล ก็ได้ยินเสียงคลื่นขับร้องเพลงนิรันดร เมื่อข้าพเจ้าเดินตามถนน ก็ได้เห็นความรุ่งโรจน์ของมนุษยชาติในผู้คนสัญจร และในการเคลื่อนไหวของผู้ใช้แรงงาน วันเหล่านั้นผ่านไปดังภูตและสลายไปดังเมฆหมอก และในมิช้าก็ไม่เหลืออะไรอยู่สำหรับข้าพเจ้า นอกจากความทรงจำอันเศร้าสลด ดวงตาซึ่งข้าพเจ้าเคยใช้มองดูความงามของฤดูใบไม้ผลิและความตื่นตัวของธรรมชาตินั้น บัดนี้ไม่เห็นอะไรนอกจากความรุนแรงของพายุ และทุกขเวทนาแห่งฤดูหนาว หูซึ่งข้าพเจ้าเคยใช้ฟังเสียงคลื่นด้วยความสุขใจนั้น บัดนี้ได้ยินแต่เสียงครวญครางของพายุ และทะเลบ้าโถมกระแทกหินผา ดวงวิญญาณซึ่งได้เคยเฝ้าพิจารณาพลานุภาพอันไม่รู้สิ้นของมนุษยชาติ และความไพโรจน์ของจักรวาลด้วยความสุขใจนั้น บัดนี้ถูกทรมานด้วยความรู้ถึงความผิดหวังและล้มเหลว ไม่มีอะไรงดงามยิ่งไปกว่าวันเวลาแห่งความรัก และไม่มีอะไรขมขื่นไปกว่าคืนแห่งความทุกข์ระทมอันสะพรึงกลัวเท่านั้น เมื่อข้าพเจ้าไม่สามารถจะต่อสู้ขัดขืนแรงผลักดันได้อีก ข้าพเจ้าก็ได้เลือกวันปลายสัปดาห์ไปยังบ้านของเซลมา อันเป็นวิหารซึ่งความงามได้สร้างขึ้น และความรักได้ประสาทพร ณ ที่ซึ่งจิตวิญญาณอาจบูชา และดวงใจอาจคุกเข่าลงด้วยความนอบน้อมและสวดวิงวอนได้ เมื่อข้าพเจ้าได้เข้าไปยังสวนนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกอานุภาพอันหนึ่ง ฉุดลากข้าพเจ้าออกจากโลกนี้ ไปสู่ภพภูมิใหม่ อันเป็นอิสระจากความดิ้นรนและความยากแค้น ดุจดังผู้เห็นธรรม ซึ่งได้ประจักษ์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าได้เห็นตนเองอยู่ในท่ามกลางหมู่ไม้และบุพชาติ และเมื่อข้าพเจ้าเดินมาใกล้ทางเข้าบ้าน ก็ได้มองเห็นเซลมานั่งอยู่บนม้ายาวใต้ร่มต้นมะลิ ซึ่งเราเคยนั่งอยู่เมื่ออาทิตย์ก่อนในคืน ซึ่งชะตากรรมได้เลือกสำหรับความสุขและความทุกข์ระทมของข้าพเจ้า ขณะเมื่อข้าพเจ้าเดินเข้าไปหานั้น เธอไม่เคลื่อนไหวหรือกล่าวถ้อยคำอันใด คล้ายกับเธอมีญาณหยั่งรู้ถึงการมาของข้าพเจ้า และเมื่อข้าพเจ้านั่งลง เธอเงยหน้าขึ้นจ้องมองข้าพเจ้าอยู่ชั่วครู่ และถอนหายใจลึก หันศีรษะไปมองดูท้องฟ้า และหลังจากชั่วครู่อันเต็มไปด้วยความเงียบดังเวทมนต์นั้นแล้ว เธอก็หันมาจับมือข้าพเจ้าด้วยมือสั่นสะท้าน และพูดด้วยเสียงแหบเครือว่า เพื่อนรักของฉัน มองดูฉันให้ดี พิจารณาดูหน้าของฉัน และอ่านดูสิ่งที่เธอต้องการรู้ และฉันไม่อาจอ่านให้ฟังได้ ที่รัก ได้โปรดมองดูหน้าฉัน พี่ชายของฉัน มองดูฉันสิ ข้าพเจ้าเพ่งพิจารณาดูเธออย่างถี่ถ้วน ก็ได้เห็นว่า ดวงตาทั้งสอง ซึ่งเมื่อสองสามวันมานี้เองมีแววยิ้มดังริมฝีปาก และกลอกไหวดังปีกนกไนติงเกล บัดนี้จมลึกในเบ้า และเคลือบด้วยความทุกข์ ระทม และความปวดร้าว ดวงหน้าของเธอ ซึ่งเคยเปล่งปลั่ง คล้ายกลีบบัวซึ่งเบ่งบานขยายรับแสงอรุณ บัดนี้ซูบซีดไม่มีเลือดฝาด ริมฝีปากของเธอเหมือนกับกลีบกุหลาบซึ่งหลงค้างอยู่ปลายฤดูใบไม้ร่วง ช่วงคอของเธอซึ่งเคยงามดุจงาช้าง บัดนี้โน้มต่ำลงข้างหน้า คล้ายกับว่าหมดกำลังที่จะพยุงภาระแห่งความทุกข์ระทมภายในสมองของเธอ ข้าพเจ้าได้เห็นความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวในใบหน้าของเซลมา ซึ่งสำหรับข้าพเจ้านั้น เปรียบเหมือนเมฆซึ่งเคลื่อนที่ผ่านหน้าดวงจันทร์ไป แต่ยิ่งทำให้มันงดงามขึ้นอีก แววแห่งความบีบคั้นภายในซึ่งแสดงออกมานั้น เพิ่มความงดงามให้แก่ใบหน้า ไม่ว่ามันจะเปิดเผยโศกนาฏกรรม และความปวดร้าวเพียงใด แต่ดวงหน้าซึ่งไม่แสดงความลับอันแฝงเร้นอยู่ในความสงัดนั้น แม้ว่าจะได้สัดส่วนเพียงไรก็ไม่มีความงาม แก้วเหล้าจะไม่ดึงดูดริมฝีปากของเรา ถ้าหากมองไม่เห็นสีของเหล้าองุ่นผ่านเนื้อผลึกใสนั้น ในค่ำวันนั้น เซลมาเปรียบเสมือนถ้วยแก้วบรรจุเหล้าองุ่น ผสมขึ้นจากความขมขื่นและความหวานซึ้งของชีวิตเต็มปรี โดยที่ไม่รู้สึกตัวเอง เธอเป็นสัญลักษณ์ของหญิงตะวันออกซึ่งไม่เคยจากบ้านพ่อแม่จนกระทั่งสวมขื่อคาของสามี ไม่เคยออกจากอ้อมแขนของมารดาจนกระทั่งถึงเวลาต้องจากไปมีชีวิตอยู่ดังทาส อดทนความทารุณของแม่ผัว ข้าพเจ้าพินิจดูเซลมาต่อไปอีก และฟังเสียงครวญคร่ำของวิญญาณของเธอ และร่วมทุกข์ทรมานกับเธอ จนรู้สึกว่ากาลเวลาได้ยุติลง และจักรวาลจางสลายไปสิ้น ข้าพเจ้าเห็นแต่ดวงตากลมโตคู่นั้นของเธอ เบิ่งมองข้าพเจ้านิ่งอยู่ และรู้สึกแต่อุ้งมืออันเย็นและสั่นของเธอ เกาะกุมมือข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้าได้สติสัมปชัญญะกลับมา เมื่อได้ยินเซลมาพูดอย่างแผ่วเบาว่า ที่รัก ขอให้เรามาพูดกันถึงอนาคตอันร้ายกาจก่อนมันจะมาถึง คุณพ่อเพิ่งจะออกจากบ้านเพื่อไปพบชายผู้ซึ่งจะเป็นคู่ครองของฉันจนวันตาย คุณพ่อผู้ซึ่งพระเป็นเจ้าได้เลือกเป็นผู้ให้กำเนิดแก่ฉัน จะพบผู้ซึ่งโลกนี้เลือกให้เป็นนายของฉันตลอดชีวิต ในกลางใจนครนี้ ชายชราผู้ซึ่งเป็นเพื่อนในวัยรุ่นของฉัน จะพบกับชายหนุ่ม ผู้ซึ่งจะเป็นเพื่อนในขวบปีถัดไป ในคืนวันนี้ สองครอบครัวจะกำหนดวันแต่งงาน เป็นชั่วโมงที่ประหลาดประทับใจนี่กระไร อาทิตย์ที่แล้วเวลาเดียวกันนี้ ใต้ต้นมะลินี้ ความรักได้โอบรัดวิญญาณของฉันเป็นครั้งแรก และชะตากรรมก็เขียนคำแรกของประวัติชีวิตของฉันที่คฤหาสน์ของท่านสมภาร ณ บัดนี้ ขณะที่คุณพ่อและชายคู่หมั้นของฉันกำลังวางแผนวิวาห์ ฉันก็ได้เห็นจิตวิญญาณของเธอบินวนเวียนอยู่โดยรอบ คล้ายดังนกน้อยที่กระหายน้ำบินอยู่รอบๆธารน้ำพุ ซึ่งมีอสรพิษร้ายเฝ้าหวงแหนอยู่ ราตรีนี้ช่างใหญ่ยิ่งเสียนี่กระไร และเต็มไปด้วยความลับลึกล้ำเพียงไร เมื่อได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ ข้าพเจ้ารู้สึกดังภูตพรายมืดแห่งความสิ้นหวัง บีบคอความรักของเราซึ่งเพิ่งอุบัติใหม่ และข้าพเจ้าตอบเธอว่า นกนั้นจะบินโฉบไปมาเหนือธารน้ำพุนั้น จนกว่าจะตกตายด้วยความหิวกระหาย หรือถูกอสรพิษร้ายฉกกินเป็นอาหาร เธอตอบว่า มิใช่ที่รัก นกไนติงเกลนี้ควรจะมีชีวิตอยู่เพื่อร้องเพลงต่อไป จนกระทั่งราตรีมาถึง จนเมื่อฤดูใบไม้ผลิผ่านไป จวบจนวันสุดท้ายของโลกภพ และยังคงร้องเพลงต่อไปตลอดนิรันดร มันไม่ควรเงียบเสียง เพราะมันนำชีวิตมาสู่ดวงใจของฉัน ปีกของมันจะต้องไม่หัก เพราะการกระพือของมันนั้น ปัดเป่าเมฆหมอกออกจากดวงใจของฉัน แล้วข้าพเจ้าก็กระซิบว่า เซลมาที่รัก ความกระหายจะทำให้มันหมดแรง และความกลัวจะพิฆาตมัน เธอตอบทันทีด้วยริมฝีปากสั่นว่า ความกระหายของดวงวิญญาณนั้นหวานล้ำกว่าเหล้าองุ่นแห่งรูปธรรม และความพรั่นพรึงของจิตวิญญาณมีค่าสูงกว่าความมั่นคงของรูปกาย แต่ที่รักขอได้โปรดฟังให้ดี ในวันนี้ฉันยืนอยู่เบื้องหน้าแห่งประตูของชีวิตใหม่ ซึ่งไม่รู้อะไรเลย มันเป็นเหมือนคนตาบอดที่ต้องคลำทางไม่ให้ล้ม ความมั่งคั่งของคุณพ่อได้นำฉันออกวางในตลาดทาส และชายผู้นี้ได้ซื้อฉัน ฉันไม่เคยรู้จักหรือรักเขามาก่อน แต่ฉันจะเรียนรู้จักรักเขา และฉันจะเชื่อฟังเขา รับใช้เขา และทำให้เขามีความสุข ฉันจะให้แก่เขาทุกสิ่งทุกอย่างที่หญิงอ่อนแอจะให้แก่ชายแข็งแรงได้ แต่ที่รัก เธอยังคงอยู่ในวัยอันรุ่งเรืองของชีวิต เธอสามารถเดินไปอย่างเสรีบนทางชีวิตอันปูด้วยกลีบเกสรของดอกไม้ เธอมีอิสระที่จะเที่ยวไปในโลกกว้าง อาศัยแสงสว่างจากดวงใจของเธอส่องหนทาง เธอมีอิสระที่จะคิด พูด และกระทำการ เธอสามารถจารึกชื่อของเธอบนใบหน้าของชีวิต เพราะเธอเป็นชาย เธอสามารถดำรงชีวิตอย่างเป็นนายได้ เพราะความมั่งคั่งของคุณพ่อของเธอจะไม่นำเธอไปสู่ตลาดค้าทาสเพื่อซื้อขาย เธออาจแต่งงานกับหญิงที่เธอเลือก และก่อนที่หญิงนั้นจะมาอยู่ในบ้านของเธอ เธอก็อาจให้นางมาอยู่ในดวงใจของเธอก่อน และอาจแลกเปลี่ยนความในใจกันได้ โดยไม่มีอุปสรรคขัดขวาง เราเงียบกันไปชั่วขณะ แล้วเซลมาก็พูดต่อไปว่า แต่บัดนี้แล้วหรือมิใช่ ที่ชีวิตจะฉุดกระชากเราจากกัน เพื่อว่าเธอจะได้บรรลุความรุ่งโรจน์ของชาย และฉันเข้ารับภาระของหญิง เพื่อการนี้หรือมิใช่ ที่หุบเขากลืนเสียงเพลงนกไนติงเกลไว้ในความลึกของมัน และลมพายุพัดกลีบกุหลาบให้กระจัดกระจาย และเท้าเหยียบย่ำไปบนถ้วยองุ่น ราตรีเหล่านั้นซึ่งเราได้อยู่ด้วยกันในแสงจันทร์ใต้พุ่มมะลิ ณ ที่ซึ่งวิญญาณของเราได้หลอมรวมกัน เปล่าประโยชน์กระนั้นหรือ เราได้บินเข้าสู่แดนดาวเร็วเกินไป จนปีกของเราเมื่อยล้า และบัดนี้เรากำลังร่วงลงสู่เหวลึกใช่หรือไม่ หรือว่าความรักได้หลับละเมอไปเมื่อมาเยือนเรา และบัดนี้เมื่อเขาได้ตื่นขึ้นแล้ว ก็กลับโกรธและลงโทษเรา หรือว่าจิตวิญญาณของเราแปลสายลมแห่งราตรีให้เป็นพายุ ซึ่งฉีกกระชากเราเป็นชิ้นเล็กน้อย และโหมเป่าเราดังฝุ่นผงลงสู่ความลึกของหุบเขา